สวัสดีค่ะ เก้าโมงฝ่าที่สวนของอา ลุงอาทำอะไร วันสงกรานต์สิบสาม <laughs> ฉีดยา ลุงฉีดยาอย่าว่ากันนะลุง อย่าว่าลุงไม่เคยว่าน้องเลย แต่อาก็โมทนาบุญกับครอบครัวลุงนะ เห็นภาพแล้ว เป็นครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็นึกถึงพ่อแม่ เอ่อที่เคยเลี้ยงเรามาวันนี้เป็นวันที่พ่อแม่ก็รอเราเนาะอาเนี่ยตัวรู้เลยแหละลุงนะอารู้ว่าคนไหนละได้นะอามองเห็นครอบครัวลุงนะเพียบพร้อม ลุงจะไม่รวยกันได้ยังไง ลูกหลานลุงสอนกันมาดี ตั้งแต่ตัวเล็กนิดนึงนะไปหมดพร้อมเนี่ยถามว่าใครจะรวมครอบครัวได้ติดแบบเนี้ยมันยาก นอกจากครอบครัวที่เชื่อฟังกัน แล้วก็ รู้เส้นทางบุญถึงจะทำได้ถึงขนาดนี้ลุงอายอม สำหรับปีเนี้ยนะเดี๋ยวขอให้อาดีขึ้นดีขึ้นในในด้านต่างๆ การทำบุญต้องอยู่ที่ความสบายใจด้วยนะ นั่นแหละโอเคนะคะยังไงก็ชื่นใจนะมองเห็นวัดเห็นพื้นวัด เห็นแสงไฟเห็นคนมาทำบุญเสื้อผ้าสวยงามกันนะนั่นคือคนที่เขาสละแล้วเออเขาพร้อมที่จะไปเขาละได้อย่างอาเนี่ยรอให้อา อีกนิดนึงก็คงจะได้เห็นความสวยงามของอาในช่วงเทศกาลต่างๆโอเคนะคะลุงขอบคุณมากส่งภาพสวยๆมาให้นึกถึงบุญเช่นกันแหละนะคะสวัสดีค่ะ